สวัสดีครับ ทักทายแฟนบอลทุกท่านด้วยนะครับ เจอกันเหมือนเดิมครับ เอกม้าขาวชี้ชัดฟันธงครับ วันนี้จะเจอกันในช่วงกลางสัปดาห์นะครับพฤหัสบดีที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีฟุตบอลยุโรปให้ลุ้นกันเหมือนเดิม ค่ำคืนนี้มี สอง รายการนะครับ ยูฟ่ายูโรปาลีกกับยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีก ผมเลือกทีมจากอังกฤษที่ลงเล่นก็โฟกัสทีมที่เราได้ดูกันเป็นประจำ วันนี้ผมเลือกถ้วยเล็กสุดนะครับ เลือกเกมเวสต์แฮมกับสเตอัวบูคาเรสต์มาวิเคราะห์วิจารณ์ฝากแฟนๆ คู่นี้จะเล่นกันในช่วงเวลาตีสองตรงนะครับ ก่อนจะไปวิเคราะห์คู่นี้ก็ฝากคอบอลด้วยนะครับ ลุ้นสนุกเชียร์มันๆ ก็สามารถแอดไลน์เข้าไปสอบถามรายละเอียดได้ที่ แอท ที ไอ จี เจ็ดแปดเก้า นะครับ แอท ที ไอ จี เจ็ดแปดเก้า สำหรับคอบุญคอบอลที่ชอบลุ้นชอบเชียร์หรือจะเข้าไปดูข้อมูลที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เจ็ดแปดเก้าไทเกอร์ ดอท คอม นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เจ็ดแปดเก้าไทเกอร์ ดอท คอม นะครับ หรือไม่ก็เข้ามาสอบถามข้อมูลก่อนที่ ไลน์ แอดนะครับ แอท ที ไอ จี เจ็ดแปดเก้า นะครับ ความพร้อมของทั้งคู่ผมโฟกัสไปที่ทีมขุนค้อนเวสต์แฮมเลยนะครับ จริงๆ สเตอัวบูคาเรสต์ก็เป็นทีมดังจากโรมาเนียนะครับ แต่ว่าในช่วงออกสตาร์ทซีซั่น แปด เกม อ่า แปด เกม เจ็ด เกมที่ผ่านมาของสเตอัวบูคาเรสต์ชนะแค่เกมเดียวครับเสมอ สี่ แพ้ สอง รั้งอันดับที่ สิบสาม ผลงานไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับสำหรับทางด้านสเตอัวบูคาเรสต์นัดล่าสุดก็บุกไปแพ้ทางด้านฟารุนคอนสแตนตาไป หนึ่งประตูต่อสาม ส่วนเวสต์แฮมเนี่ย ในรายการนี้ก็ลงเล่นรอบเพย์ออฟก็ผ่านวีบอกมานะครับ ก็ชนะได้ทั้งสองเกม นัดล่าสุดแพ้เชลซี หนึ่งสอง แต่แพ้ในรูปแบบรูปเกมที่สู้เชลซีได้แบบสนุกเลยนะครับ ช่วงหลังๆถือว่าผลงานเริ่มจะกลับมาโชว์ฟอร์มได้ดีนะครับ ลูกทีมของเดวิดมอยมาวันนี้สภาพความพร้อมเนี่ยเข้าไปดูแล้วเบนจอห์นสันตัวเดียวที่จะไม่มีชื่อนะครับ เพราะว่ามีปัญหาการบาดเจ็บ ส่วนตัวอื่นที่รอเช็คฟิตนะครับ มีเครสเวล เคร็กซ์ดอสัน สคามาก้า แล้วก็โทมัสซูเชกนะครับ ก็มีตัวรอเช็คฟิตประมาณ สี่ ตัว แต่คาดว่าตัวหลักๆชุดใหญ่ก็คงจะพร้อมในเกมนี้ อาจจะมีการ rotation นักเตะเยอะ แต่เดวิดมอยสไตล์ของมอยในการทำทีมยุโรปก็จะมีผู้เล่นตัวหลักตัวจริงออยู่ที่ซุ้มมานั่งสำรองนะครับ ส่วนทีมเยือนสเตอัวบูคาเรสต์เนี่ยโหขาดผู้เล่นประมาณ ห้า คนนะครับ ที่จะไม่ได้มาเยือนเวสต์แฮมในวันนี้นะครับ line up ของเวสต์แฮมคร่าวๆที่คาดว่าจะลงสนามในเกมนี้มีการ rotation แน่นอนนะครับ ประตูน่าจะเป็นอาเรโอล่าส่วนตัวอื่นๆที่มีโอกาสจะได้ลงสนามก็จะมีพวกทางด้านลานซีนี่ออกบอนน่าแล้วก็รวมไปถึงพวกเบนลามาแล้วก็ตัวหลักๆนี่ที่อาจจะมีชื่อก็พวกเคสซูมาพวกเคเลอร์คูฟาพวกนี้นะครับแนวรุกก็จะมีอันโตนิโอโบเวนปาเกต้าฟอร์นาวเป็นตัวเลือกก็ดูแล้วขุมกำลังของเวสต์แฮมจริงๆเป็นทีมที่ลุ้นแชมป์ได้เลยนะครับ ถ้านับเฉพาะทีมที่เล่นในศึกฟุตบอลยูโรปาลีกวันนี้เล่นในบ้านเป็นต่อสเตอัวบูคาเรสต์ค่อนข้างเยอะ แต่ด้วยขุมกำลังด้วยฟอร์มการเล่นช่วงหลังเริ่มจะมาแล้วก็ได้ไป เล่นในรอบเพย์ออฟของยุโรปมากลิ่นอายก็เข้ามาแล้วสำหรับทางด้านเวสต์แฮมยูไนเต็ดผมเชื่อว่าเป็นเกมแรกด้วยนะครับกับการเล่นในบ้านเดวิดมอยน่าจะสั่งลูกทีมเล่นแบบรัดกุมแล้วก็น่าจะเปิดหน้าไล่ถลุงสเตลเครสตั้งแต่ต้นเกมแล้วก็ด้วยชื่อชั้นที่ดีกว่าด้วยตัวผู้เล่นกลุ่มกำลังระบบทีมอยู่ทางฝั่งเจ้าบ้านทั้งหมดนะครับเชื่อว่าตัวหลักๆอย่าง อันโตนิโออย่างเดแคนไลท์อย่างโบเว่นถ้าไม่ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงผมมั่นใจว่าจะมีชื่ออยู่ที่ซุ้มม้านั่งสำรองมอยก็คงจะกันเหนียวไว้นะครับเผื่อเหลือเผื่อขาดก็จะได้ส่งตัวหลักมาแก้เกมมาหาทำเกมได้วันนี้ก็เลือกไม่ยากนะครับถึงแม้ว่าจะต้องยิงถึงสองประตูแต่ผมว่ายิงถึงด้วยด้วยขุมกำลังดีขนาดนี้เล่นในบ้านด้วยเอกม้าขาวชอบเจ้าถิ่นครับสกอร์แรกมาเร็วจบคมๆใช้โอกาสไม่เปลืองสกอร์น่าจะขาดลอยครับวันนี้เอกม้าขาวชี้ชัดฟันธงให้แฟนๆเชียร์ไปที่เจ้าถิ่นขุนค้อนเวสต์แฮมจะเก็บชัยชนะนัดแรกในคอนเฟอเรนซ์ลีกแบบสบายๆครับขอให้แฟนบอลทุกท่านจงโชคดีครับสวัสดีครับ